ที่นี่ทำฟาร์มดีคาเฟ่นะคะ บางแสนค่ะ เป็นคาเฟ่กับร้านอาหารนะคะ รีสอร์ทมีบริเวณพื้นที่ให้เด็กๆทำกิจกรรม activity ต่างๆนะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปนะคะ ให้เด็กๆมาร่วมทำกิจกรรมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าพี่ย่าทำกิจกรรมอะไรกับป๊าป๊านะคะ เป็นสะพานไต่เชือกค่ะเพื่อนๆ พี่ย่าทำได้ you can do it ค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นสะพานไต่เชือกอ่ะเดินกลับ เดินกลับไปฝั่งโน้นกันไหมคะ ขอโทษค่ะ
ตรงนี้ไม่มีอะไรน่าลงไป
เอา support ไหม จะได้ไม่ลื่น
นี่ย่าไปไปตรงนู้นอีกโอ้โหเต็มแล้วปะ
ทำอะไรคะ ตักทรายเหรอคะ อาเหรอคะ เป็นกิจกรรมตักทรายนะคะเพื่อนๆ ลาลีลาลีลาลีลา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 ลีลาลีลาลาลาลีลา โอเคค่ะ มาเรามาดูพี่ย่าปีนบันไดเชือกกันนะคะ กับป๊าป๊ากันค่ะ ไต่เชือกกันค่ะ ใครไต่กันแน่ <laughs> ไอ้ย่าหรือป๊าป๊ากันแน่ ใครไต่เชือกกันแน่ล่ะ เออ สูงแล้ว สูงแล้ว สูงอีกได้ไหม
โอเค
สูงอีกได้ไหมล่ะ เฮ้ย วู้ฮู้ ทำฟาร์มดีโซนที่สองค่ะเพื่อนๆ เป็นลานของเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ นี่เป็นจุดพายเรือคายักค่ะ น้องเอย่านะคะ เข้ามาด้วยความสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ค่าเข้ากิจกรรมก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฟรีกิจกรรมถึง สิบ อย่างกันเลยทีเดียวค่ะ ไปดูพี่ย่ากันค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ Are you ready? Let's go! Go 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 go! ทำฟาร์มดีโซนที่สามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารสัตว์กันนะคะเพื่อนๆ เกียร์จะกดเอาแครอทไปป้อน animal กันค่ะ ไปป้อนพี่กระต่ายกันนะคะ
กดดิกดปุ่มสีฟ้า
โซนนี้เป็นโซนสัตว์เลี้ยงแล้วค่ะ เราจะไปเลี้ยงสัตว์กันนะคะ เจ้าเป็ดค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ ไปกันค่ะ ตามพี่ย่าไปเลยค่ะเพื่อนๆ ได้อาหารมาแล้วนะคะ ฟาร์มกระต่ายค่ะ เราจะมาเลี้ยงพี่กระต่ายกับพี่เอย่ากันนะคะ
สีดำปลาใส่ไหม
ได้แครอทมาแล้วค่ะ จากตู้หยอดเหรียญกดอาหารสัตว์ค่ะ
ตัวดำนะตัวดำ หลับ
ไปป้อนแรบบิทกับพี่เอย่ากันนะคะ
เคี้ยวอยู่ ใส่เข้าไปสิลูก
เอ้า กินแล้วหนึ่งอัน
เคี้ยวอยู่ มันเคี้ยวอยู่ มันมีกรงนั้นน่ะกรงนั้นยังไม่ได้กินเลยนะไปไหม เนี่ยกรงนี้เขาป้อนแล้วไปกรงนู้นไปเนี่ยอ้อมไป นี่ก็ได้อ่ะ ตัวนี้ได้กินหรือยังดูสิ ตัวเล็กอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่เคี้ยวเสร็จแล้วเหรอเออให้มันเลย ยัดเข้าไปสิลูกยัดเข้าไปข้างใน
ไม่เป็นไรค่ะ เอย่าทำได้ เอย่า you can do it ทำได้ ทานเลยเจ้าแรบบิทน้อย
เข้าไปลึกๆไม่อย่าปล่อยสิลูก โอ้โหรีบปล่อยก่อน
อ่ะป๊าป๊าช่วยป๊าป๊าช่วยครับ ได้หรือยังหนึ่งสองตะลิง กินแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามี animal อะไรบ้างนอกจากเจ้าเป็ดเจ้ากระต่ายค่ะ ตามน้องเอย่าไปดูกันเลยนะคะ มีไก่บ้านค่ะ มีแมวค่ะ
ไม่รู้เฉยๆก็ได้มันจิกแรง
ไก่ชนนะคะ ไปให้อาหารแครอทกับเจ้าเป็ดกันค่ะ อ่ะพี่ย่าให้เองได้นะคะ
โยนไกลๆเลย
เจ้าเป็ดกำลังหิวเลย อ่าฮะ เป็ดกำลังจะกินเลย อ่ะน้องย่าไม่ต้องโยนแรง เดี๋ยว เดี๋ยวมันเลยลูก เออย่าเก่ง เอาใส่ที่ท่อ เออ เอาใส่ที่ท่อแล้วเดี๋ยวมันไหลลงไป อ่ะพี่ย่าเอาใส่ท่อลูก อ่า ได้แครอทมาแล้วจืดโอเค นะคะ แลกเหรียญกันนะคะ และเราก็จะเอาเหรียญที่ได้นะคะ ไปหยอดตู้กดกดอาหารปลากันค่ะ
รอรอรอ
โอ้โห อาหารปลาไหลออกมาแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ อาหารปลา
รองั้นมา
เราจะตามพี่ย่าไปให้อาหารปลากันนะคะ โซนนี้เป็นโซนพักผ่อนนะคะ ภายในทำฟาร์มดีคาเฟ่นะคะ จะมีโซนพักผ่อนให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆนะคะ ค่อนข้างจะร่มรื่นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราตามพี่ย่าไปให้อาหารปลากันเลยนะคะเพื่อนๆ พี่ย่ากำลังจะไปให้อาหารปลากับคุณพ่อนะคะ
อยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้พี่ย่ากำลังให้อาหารปลาอยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆตามพี่ย่ามาทำกิจกรรมดีๆได้ที่นี่นะคะ ทำฟาร์มดีคาเฟ่บางแสนค่ะ เรามาให้อาหารปลาโซนนี้กันบ้างนะคะเพื่อนๆ เป็นสะพานหินนะคะ ให้เด็กๆฝึกเดินในน้ำนะคะ ให้อาหารปลานะคะ กิจกรรมนี้ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ช่วย ช่วยดูแลเด็กๆด้วยนะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะ ใช่ค่ะ พี่ย่าต้องเดินระวังทางด้วยนะคะ ให้คุณพ่อช่วยจับนะคะ